เอามาดูนะครับ ตัวนี้ตัวกระบะหลังนะครับ ใส่คูโบต้า L นะครับ อย่างหนาเลย ดูดิ รอบข้าง อันนี้งานสร้างขึ้นมานะครับ มีพื้นนะครับ มีกระบะขอบข้างนะครับ เปลือยหลัง ที่จะใส่ดูกมันนะครับ บรรทุกของอย่างเงี้ยนะดูดิ เหล็กปิดให้เรียบร้อยสวยๆนะครับ นี่ โอ้ พื้นอย่างนี้เลยนะครับ จริงๆ ดูดิ โอ้โห นั่งปลูกมันนะ สนใจก็สั่งซื้อนะครับ ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ จะสั่งกว้างสั่งยาวเท่าไหร่ใส่รุ่นไหนแจ้งมาเลย ตัวนี้นะครับหนาๆนี้ปิดพื้นเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ เก้าพันเก้า เก้าพันเก้า โอเคนะครับ มาเลย เก้าพันเก้า เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ